สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Ling วาดขอบเขตแปลงเพาะปลูกสำหรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ ก่อนอื่นเราต้องติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือก่อนนะคะ ถ้าเป็นระบบ iOS นะคะให้ไปที่ App Store ค่ะ ส่วนระบบ Android นะคะไปที่ Play Store กดค้นหานะคะ LING นะคะก็จะเป็นรูปลิงสีดำๆนะคะ จากนั้นกดติดตั้งค่ะ หลังจากกดติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏแอปที่หน้าจอหลักนะคะ ให้แตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ ต้องเปิดตำแหน่งทุกครั้งนะคะที่เราใช้งาน อนุญาตให้ลิงเข้าถึงรูปถ่ายและบันทึกวิดีโอค่ะ อนุญาตให้ลิงเข้าถึงตำแหน่ง เปิดหน้าจอหน้าแรกไปที่วัดที่ค่ะ จะปรากฏแผนที่นะคะ หน้าตาแบบนี้ พอถึงตรงนี้นะคะ ให้เรากดตำแหน่งค่ะ เพื่อให้แผนที่ปรากฏในตำแหน่งของเราค่ะ ในตัวอย่างนะคะก็คือ จุดที่เราอยู่คือสำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิตค่ะ จากนั้น เราเลื่อนไปยังตำแหน่งแปลงที่เราต้องการวาดค่ะ โดยให้ตำแหน่งจุดแรกนะคะ อยู่ที่จุดที่เราต้องการวาด จากนั้นกดเครื่องหมายบวกค่ะ ทำแบบนี้นะคะเรื่อยๆจนครบทุกมุมรอบแปลงนะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ จะปลูกกล้วยน้ำว้า5ไร่นะคะ หลังจากที่เราวาดพื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เลื่อนจุดตำแหน่งมาอยู่จุดกึ่งกลางแปลงนะคะ จากนั้นกดที่ XY ค่ะ ก็จะแสดงพิกัดกลางแปลง กดเครื่องหมายถูกด้านล่างนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นจะปรากฏเมนูขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกบันทึกค่ะตัวล่างสุด ในการบันทึกเราจะต้องเข้าระบบนะคะ ตามตัวอย่างก็คือจะเข้าระบบด้วย LINE นะคะ ให้กดยอมรับความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากเข้าระบบได้แล้วนะคะ จะต้องเพิ่มรายละเอียดแปลงนะคะ ระบุชื่อเกษตรกรที่ตั้งแปลง รายละเอียดว่าแปลงนั้นปลูกอะไรกี่ไร่ จากนั้นกดบันทึกค่ะ หลังจากบันทึกข้อมูลเสร็จนะคะ เราจะเรียกดูข้อมูลนะคะ โดยไปที่ชั้นค่ะ ไปที่แปลงค่ะ ให้กดแปลงข้อมูลที่เราต้องการใช้ข้อมูลนะคะ จากนั้นจะปรากฏรายละเอียดแบบนี้ค่ะ เราจะบันทึกโดยเลื่อนปุ่มสีส้มด้านบนขึ้นนะคะ กดแชร์ค่ะ แล้วก็แคปภาพ จะได้รูปแปลงนะคะที่มีรายละเอียดเกษตรกรตามภาพค่ะ ซึ่งรูปนะคะจะถูกบันทึกอยู่ในแกลเลอรี่ของมือถือ โดยในกรณีที่ขึ้นทะเบียนใหม่หรือว่าแปลงใหม่นะคะ ก็ให้ปริ้นออกมาแนบกับเอกสารขึ้นทะเบียนนะคะ ส่วนในกรณีที่เป็นลายเดิม แปลงเดิม ปรับปรุงผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะ สามารถเพิ่มรูปได้ในเมนูภาพถ่ายแปลงค่ะ